หลวงตาขัน ขันติโก พระภิกษุชาวเขมร ลูกศิษย์ของหลวงปู่สุขธรรมโชโต พระเกจิอาจารย์ผู้โด่งดังแห่งวัดโพธิ์ทรายทอง จังหวัดบุรีรัมย์ ท่านเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ที่ต้องใช้คำว่าแทบจะไม่มีคนรู้จักเลยด้วยซ้ำ แอดมินเกรงว่าเรื่องราวของท่านจะหายไปหมดตามกาลเวลา จึงต้องพยายามรวบรวมมาถ่ายทอดเอาไว้ ให้คนรุ่นหลัง อย่างเราๆท่านๆได้รับชมรับฟังกัน ย้อนเวลาจากนี้ไปประมาณ 20 กว่าปีที่ผ่านมา ณ วัดป่าละหารทราย อำเภอละหารทราย จังหวัดบุรีรัมย์ ได้มีหลวงตาแก่ๆรูปหนึ่ง พักจำพรรษาอยู่ณกุฏิกลางป่า หลวงตารูปนี้ท่านมีชื่อว่าหลวงตาขัน ขันติโก หลวงตาขันท่านเป็นพระที่ทรงฌานเป็นปกติ ใบหน้าของท่านจะดูเอิบอิ่มอยู่ตลอด เป็นพระที่ยิ้มง่าย เป็นพระที่มีเมตตามาก และมีความภาคเพียรในการภาวนาเป็นอย่างยิ่ง วันทั้งวันจะเห็นท่านยืนเดินนั่งนับลูกประคำอยู่ตลอด ท่านมักจะเดินสักไม้เท้าพร้อมกับนับลูกประคำไปด้วยเป็นประจำ จนกลายเป็นปฏิปทาที่ชินตาสำหรับผู้พบเห็นไปแล้ว ท่านเป็นพระที่มักน้อยสันโดษมาก ไม่ชอบคลุกคลีกับใครง่ายๆเลย มีปฏิปทาอย่างหนึ่งที่ท่านมักจะทำเป็นประจำ หลังจากที่ท่านฉันอาหารเช้าเสร็จ ก็คือท่านจะเอาเศษอาหารไปให้แก่อีกาตัวหนึ่งกิน และดูเหมือนว่าท่านจะเรียกอีกาตัวนั้น ให้ลงมากินอาหารได้ตามความต้องการด้วย ซึ่งน่าทึ่งมาก ไม่มีใครคาดเดาได้ว่าภูมิจิตภูมิธรรมของท่านนั้นจะสูงส่งขนาดไหน ประกอบกับว่าองค์ท่านนั้นก็ไม่เคยพูดธรรมะให้แก่ใครฟังเลย แล้วก็ไม่เคยเล่าสภาวะจิตให้แก่ใครฟังด้วย ท่านจะภาวนาอยู่รูปเดียวของท่านโดยไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร แต่มันมีเหตุการณ์ที่ทำให้มั่นใจว่าหลวงตาขันนั้นท่านต้องเป็นพระที่ไม่ธรรมดาแน่นอน คาดว่าท่านจะต้องได้บรรลุเป็นพระอริยะไม่ขั้นใดก็ขั้นหนึ่ง เพราะแม้แต่เทพเทวดายังมาขอฟังธรรมจากท่าน ซึ่งเหตุการณ์นั้นมีดังต่อไปนี้ มีสามเณรรูปหนึ่งซึ่งถูกส่งไปเรียนบาลีที่กรุงเทพ ทุกๆปีสามเณรองค์นี้จะต้องเดินทางกลับมาที่วัดป่าละหารทราย เพื่อร่วมกันจัดทำโครงการบวชเณรภาคฤดูร้อนพร้อมกับรุ่นพี่ เมื่อสามเณรองค์นี้มาถึงวัด ก็จะไม่ลืมที่จะไปกราบนมัสการหลวงตาขัน และในวันนั้นที่กลับมาก็เช่นกัน สามเณรก็ได้ไปกราบนมัสการหลวงตาขันตามที่เคยทำมาเป็นประจำ หลวงตาได้เอ่ยบอกกับสามเณรว่าหลานเอ้ย เมื่อวานก่อนตานั่งอยู่ตรงนี้คนเดียว มีเทวดาหลายองค์เลยมาขอฟังธรรมจากตา สามเณรได้ถามว่าเทวดามาจากไหนครับหลวงตา ท่านบอกว่านู่นมาจากบนยอดไม้นู่น พลางชี้มือไปทางยอดไม้ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกุฏิของท่าน สามเณรได้ถามต่อไปว่าแล้วหลวงตาได้เทศโปรดเทวดาไหมครับ ท่านตอบด้วยความเมตตาว่า ตอนแรกตาก็ไม่อยากจะเทศหรอก เพราะตาเทศไม่เป็น แต่พวกเทวดาเขารบเร้า เขาอยากฟังมาก เขาว่าเทศเรื่องอะไรก็ได้เขาฟังหมดแหละ ตาก็เลยนึกได้ว่าตามีหนังสือพระมาลัยอยู่เล่มหนึ่ง ก็เลยเอามาเปิดอ่านให้เขาฟัง แต่ตาอ่านผิด พูดสำเนียงของเทวดาผิดไป เทวดาทั้งหลายเขาก็หัวเราะตา ท่านเมตตาพูดให้สามเณรฟังด้วยอารมณ์ที่แจ่มใสเบิกบานมาก ต่อมาเมื่อสามเณรที่ถูกส่งไปเรียนบาลีในที่ต่างๆ ได้เดินทางกลับมารวมตัวกันที่วัดป่าละหารทรายอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากันหลายรูปแล้ว เวลาจะพักจำวัดสามเณรทั้งหลาย มักจะพากันไปพักอยู่ที่กุฏิถ้ำเสมอ แต่ว่าบทเวลาที่จะขึ้นที่กุฏิถ้ำนะสิ สามเณรทั้งหลายกลับพากันปีนขึ้นกุฏิถ้ำเฉยเลย เพราะมันทำให้สามารถขึ้นไปถึงชั้นที่สองได้ไวกว่าการเดินขึ้นทางบันไดนั่นเอง มีอยู่วันหนึ่งในตอนบ่ายๆเมื่อสามเณรทั้งหลายได้พากันปีนขึ้นกุฏิถ้ำ สามเณรทั้งหลายก็ต้องพากันแปลกใจเป็นอย่างมาก เพราะหลวงตาขันท่านได้ปีนขึ้นถ้ำตามสามเณรมาแบบติดๆ พร้อมกับกล่าวกับพวกสามเณรว่า หลานทั้งหลายตาขอร้องละ ต่อไปอย่าปีนขึ้นถ้ำได้ไหม เทวดาเขาไม่พอใจเขามาฟ้องตา ว่าพวกหลานนั้นปีนขึ้นถ้ำข้ามหัวเขา เขานั่งเฝ้าอยู่ตรงหน้าถ้ำประจำ เมื่อสามเณรถามท่านว่า ไหนเทวดาล่ะหลวงตา ท่านก็ชี้มือไปทางปากถ้ำตรงที่สามเณรปีนขึ้นพร้อมกับกล่าวว่า นั่นไง เทวดาเขานั่งอยู่ตรงนั้นไง นั่นนั่นนั่น เขายังหันมามองอยู่เลยนั่น นอกจากหลวงตาขันท่านจะเป็นพระที่เทวดาให้ความเคารพนับถือแล้ว พวกพญานาคเขาก็เคารพนับถือหลวงตาเช่นกัน มีอยู่วันหนึ่ง เมื่อสามเณรพากันไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน พญานาคสองตัวได้ขึ้นมาจากหนองน้ำ มากราบนมัสการหลวงตาขัน ตอนขึ้นมาใหม่ๆก็เป็นรูปร่างงูมีหงอนนี่แหละ แต่เวลาเข้ามาหาหลวงตาก็กลายร่างเป็นคน เวลาจะกลับไปก็แปลงเป็นงูมีหงอนเลื้อยไปแบบช้าๆ พอสามเณรกลับมาถึงวัดหลวงตาได้บอกว่าหลานเอ้ย ตอนที่พวกหลานไม่อยู่นะ พญานาคมาหาตาตั้งสองตัว ตาคิดอยู่ในใจเหมือนกันว่าจะจับพญานาค ใส่ไว้ในบาตรเอาไว้ให้พวกหลานดูแล้ว แต่ก็ไม่ทำ เกือบจะได้ทำแล้วนะ แต่ก็ชะงักไว้เกรงใจเขา สามเณรได้ถามหลวงตาไปว่า พญานาครูปร่างเหมือนกับที่อยู่ที่ธรรมาสน์ที่พระท่านเทศน์หรือเปล่าครับหลวงตา ท่านบอกว่าก็เหมือนงูธรรมดานี่แหละหลาน แต่มันมีหงอนแดงๆ ตัวมันเป็นสีเงางามกว่า สักครู่หลวงตาท่านก็ลุกขึ้นพร้อมกับสะพายบาตร สามเณรได้ถามท่านว่าหลวงตาจะสะพายบาตรไปไหนครับ หลวงตาท่านบอกสามเณรว่าจะไปรับบาตรตรงนู้น เทวดาที่ศาลพระภูมินู่นเขามานิมนต์หลวงตา พูดแล้วท่านก็สะพายบาตรเดินไปหยุดยืนสงบนิ่งตรงศาลพระภูมิ สักครู่ท่านก็หันหลังกลับมาพร้อมกับบอกว่าหลานเอ้ยมารับบาตรตาเร็ว ได้อาหารเต็มบาตรเลย หนักมาก ฝ่ายสามเณรเล่าก็รีบกุลีกุจอไปรับบาตรท่าน แต่พอเปิดฝาบาตรมองดูก็ไม่เห็นมีอาหารสักอย่างอยู่ในนั้นเลย ก็ได้แต่งงไปตามๆกัน ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าอาหารทิพย์ของเทวดานั้นไม่ปรากฏแก่สายตาของสามเณร มีแต่หลวงตาขันเท่านั้นที่ท่านมองเห็นรูปเดียว เรื่องราวของหลวงตาขัน พระภิกษุชาวเขมรผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ผู้ไร้ซึ่งชื่อเสียงเรียงนามให้เป็นที่รู้จักของคนนี้ แอดมินเองก็รู้จักท่านมาบ้างเหมือนกัน เสียดายที่ไม่สามารถมีรูปถ่ายของท่านมานำเสนอให้ได้เห็นในคลิป แต่ขอบอกว่าท่านคือพระสงฆ์ที่น่ากราบไหว้บูชาองค์หนึ่งเลยแหละ การประพฤติปฏิบัติของท่านนี่ต้องยกนิ้วให้เลย ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สุขวัดโพสายทอง ท่านเคยเล่าไว้ว่า ครั้งหนึ่งท่านปวดท้องมาก ปวดท้องจนทนไม่ไหว ท่านจึงทิ้งร่างของท่านแล้วพุ่งจิตขึ้นไปสู่พรหมโลก ไปหาอาจารย์ของท่านคือหลวงปู่สุข หลวงปู่สุขได้บอกท่านว่าลงไปก่อน อย่าเพิ่งขึ้นมาตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาให้ลงไปก่อน ท่านจึงต้องลงมากลับเข้าร่างคืน และก็หายจากอาการปวดท้องอย่างน่าอัศจรรย์ พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบผู้ทรงมรรคทรงผลยังมีอยู่อีกมากมาย ในประเทศไทยของเรานั้น ไม่เคยไร้พระอริยะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว ครูบาอาจารย์บางองค์ท่านยืนยันว่า พระอริยะในประเทศไทยของเรานั้นมีมาไม่เคยขาดสายเลย ตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วล่ะ ไม่ใช่เพิ่งจะมีนะ ซึ่งนับว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งสำหรับพวกเรา ที่เกิดมาในยุคที่สามารถพบเจอกับพระอริยะได้แบบจะๆเช่นนี้ แอดมินอยากจะบอกว่า ผู้ฉลาดไม่ควรปล่อยให้นาฬิกาแห่งชีวิตของตนหมดไปเปล่าๆ จงตักตวงเอาสิ่งที่เป็นสาระให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากเถิด ขอความสุขสมหวังจงบังเกิดมีแก่ท่านผู้รับชมรับฟังทุกท่าน ก่อนจากกันก็ขอฝากให้กดติดตามช่องปู่ดอน station ช่องเล็กๆ ช่องนี้ให้ด้วยนะครับ ถ้ายังไม่กดติดตาม วันนี้ขอลาทุกท่านไปด้วยคำว่า สวัสดีครับ